เรามาต่อกันที่กิจกรรมที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะมีการแข่งขันสนุกเกอร์นะคะ
ครับ
ชิงแชมป์จังหวัดสุราษฎร์ธานีเริ่มขึ้นเรียบร้อยแล้วค่ะ โดยมีนักกีฬามาร่วมประชันฝีมือกันอย่างคึกคักค่ะ บรรยากาศการแข่งขันกีฬาสนุกเกอร์ Open and Junior Handicap สุราษฎร์ธานีคัพ สองพันยี่สิบห้า ที่โต๊ะเทียนแก้วสนุกเกอร์อะคาเดมี่ค่ะ เป็นไปอย่างคึกคักนะคะ มีนักกีฬาทั้งชายหญิงจากทั่วประเทศให้ความสนใจเข้าร่วมการแข่งขันเป็นจำนวนมากค่ะ
ครับ ทางด้านนายวีรพลเทียนแก้ว ผู้บริหารเทียนแก้ว Snooker Academy และประธานชมรมกีฬาสนุกเกอร์ สมาคมกีฬาแห่งจังหวัดสุราษฎร์ธานี เปิดเผยว่าการแข่งขันในครั้งนี้นะครับ ได้จัดขึ้นระหว่างวันที่ ยี่สิบเก้า สิงหาคม ถึงวันที่ หนึ่ง กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยแบ่งการแข่งขันออกเป็น สอง ประเภท ได้แก่รุ่นโอเพ่นและรุ่นจูเนียร์ สำหรับนักกีฬาอายุไม่เกิน สิบหก ปีนะครับ งานครั้งนี้นะครับได้มีการจัดขึ้นเพื่อที่จะส่งเสริมและยกระดับกีฬาสนุกเกอร์ในจังหวัดสุราษฎร์ธานี ให้เป็นที่รู้จักในวงกว้าง และยังเป็นเวทีให้นักกีฬาดาวรุ่งได้แสดงความสามารถ ซึ่งได้รับความสนใจจากผู้สนับสนุนหลายรายที่เล็งเห็นถึงความสำคัญของกีฬาสนุกเกอร์ในจังหวัดครับ
ค่ะ ซึ่งการแข่งขันก็ยังคงดำเนินต่อไปถึงวันที่ หนึ่ง กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ ก็จะมีการถ่ายทอดสดด้วยผ่านช่องทาง YouTube Facebook ค่ะ ให้กับผู้ที่สนใจได้รับชมตลอดการแข่งขันด้วย ก็ถือว่าเป็นรุ่นจูเนียร์นะคะ น้องๆก็มาแข่งขันกันที่จังหวัดสุราษฎร์ธานี ถือเป็นอีกหนึ่งกีฬาที่มีเสน่ห์ การแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าการแก้เกมต่างๆนะคะ
ครับ
ก็น่าสนใจร่วมเชียร์น้องๆกันได้ค่ะ
ใช่ครับ ครับ ช่วงหน้า